สวัสดีทุกคนครับ นี่ก็เป็น iPhone แปด Plus ตกน้ำนะครับ นี่ทำไมเราถึงต้องรื้อหมดทุกคน เพื่อนๆดูนะครับ ใต้ลำโพงลำโพงเนี่ย คือน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ หากเราไม่ทำความสะอาดเบื้องต้นเนี่ย ผมบอกเลย ต่อให้เครื่องเปิดติดก็ไปไม่รอดนะครับ ระยะยาวเนี่ยมันไปไม่รอดนะครับ นี่ทุกคน มันจะอยู่ใต้ แผงนี่เลยครับ นี่ เช็ดชู่นี่แหละครับ ดีที่สุดนะ แล้วก็รื้อออกมา นี่เพียบเลยนะครับ เช็ดชู่ซับไปเลยครับ ส่วนใต้ตรงนี้นะครับ ใต้ตรงนี้ผมแกะมาเช็ดแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเสร็จแล้ว นะครับ เหลือชุดนี้นะ ที่ยัง ต้องดูซ้ำอีกหนึ่งที ผมจะบอกเลยปวดหัวครับ ใครที่แกะ iPhone ล้างเครื่องนะ ย้ำนะครับ คนที่ล้างนะทุกคน ไอคนที่ไม่ล้างก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วเลยครับในนี้ ไม่เหลือแล้ว นะครับ ก็ ล้างไปพลาง นะครับ เป่าให้มันแห้งไปพลางนะทุกคน มันเซฟได้ในระยะยาวนะครับ หากเรา ไม่แกะออกมาทั้งหมดเนี่ยยุ่งนะครับ ผมบอกเลย ยุ่งนะครับ จังหวะที่มัน เครื่องมันใช้งาน สมมติว่าเครื่องตัวนี้เปิดติดขึ้นมานะ ผมบอกเลย ระยะยาวยุ่งแน่ครับ นะ และอีกหนึ่งสำคัญครับ อย่าลืมยัด เช็ดชู่เข้าไปในรูชาร์จด้วยนะครับ ยัดไปเลย อย่าไปสนใจครับ ใน iPhone เนี่ย ยัดไปเลยครับ ยัดเสร็จก็เป่า นะครับ ตัวนี้โดนน้ำมาค่อนข้างจะเยอะ นะครับ แต่ที่แน่ๆคือจอน่าจะไม่รอด นะครับ หรือจอดูเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดจอแล้ว ต่อไปก็เราจะมาประกอบ นะครับ ประกอบกัน นะ ก่อนประกอบเราต้องดูด้วยนะครับ เคาะดูด้วยนะทุกคน นี่ เคาะดูด้วยนะครับ หากมันยังมีน้ำหลงเหลืออยู่ มันก็จะจะหลุดออกมานะ คือหลายๆคนไม่เข้าใจครับว่าการล้างเครื่องเนี่ย นะครับ มันต้องล้างยังไงนะ ผมก็ทำตามภาษาผมนี่แหละครับ ล้างไปโดยปกติทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่าเก็บรายละเอียดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ ไอ้เครื่องติดไม่ติดเราไม่รู้ครับ นะ แต่โดยมากแล้วเท่าที่ล้างไปนะครับ เฉพาะสงกรานต์นี้นะครับ ล้างไปแล้วก็ประมาณ ห้าตัว นะครับ จอเสียเกือบทั้งหมดนะทุกคน จอเสียเกือบทั้งหมดนะครับ รอดอยู่ตัวเดียวรู้สึกนะ ก็ จอนี่มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกกับน้ำนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำใจนะครับใครเอามือถือไปเล่นน้ำแล้วก็มีปัญหาขึ้นมา คนที่ล้างแล้วรอดก็โชคดี นะครับโชคดีเลยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยทุกคน เนี่ยผมก็นั่งถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูว่าการล้างเครื่องของผมเนี่ย ผมล้างหมดนะครับเงินที่จ่ายมาเนี่ยคุ้มแน่นอนครับคุ้มแน่นอนผมรื้อทุกชิ้นส่วนนะทุกคน เหมือนตัวเนี้ยผมรื้อทุกชิ้นส่วนเลยนะครับแม้แต่สวิตช์นะครับผมรื้อมาทำความสะอาดหมดเลยนะ ทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เงินมันสำหรับ ผมอะมันสำคัญไหมสำคัญนะครับ แต่คนที่จ่ายเงินเนี่ย สำคัญกว่าครับ ความหวังของเราก็คือถ้าลูกค้าติดก็จบไปนะครับ หรือว่าใช้ได้นี่เราก็อย่างน้อยๆก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนที่เราจะจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ทุกคน หนึ่งเลยนะครับ การล้างเราก็ต้องล้างจริงๆนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแกะมาปุ๊บปัดปัดสองสามทีนี่มันก็ กระไรอยู่นะครับ นะ งดดราม่าทุกกรณีนะ หลายๆคนบอกไอ้หมีมึงดราม่ามึงว่าร้านอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ครับ ผมทำตามภาษาผมนี่แหละครับมันจะได้ไม่ได้เรื่องหนึ่งนะ แต่เครื่องตัวเนี้ย ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตเครื่องเปิดติด นะครับแต่เรามาลุ้นจอนะยังไม่ได้ test จอ นะครับแต่จอผมมองว่าไม่รอด นะ สภาพจอนี่ไม่รอดนะครับส่วนที่เหลือบอร์ดเนี่ย ผมทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับเท่าที่เปิดซิงค์ได้นะ ส่วนในตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดแต่ไม่ไม่ได้โดนนะทุกคน ส่วนบนเมนบอร์ดเนี่ยแทบจะ ไม่ได้โดนนะครับโดนช่วงหลังตรงนี้นะ ด้านบนนี่มันไม่โดนนะครับมันไหลไปอยู่ด้านล่างหมดเลยยังไม่แกะนะครับแค่อบ เอาไปแช่ในทินเนอร์แล้วก็อบนะครับ ตรวจสอบแล้วไม่ช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาประกอบกัน น็อตค่อนข้างจะเยอะนะครับใครทำ iPhone เนี่ยผมบอกเลย น็อตโคตรเยอะเลย แบตเตอรี่ผมก็เก็บหมดไม่เหลือนะทุกคน เพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ย เวลาน้ำมันเข้าเนี่ยมันจะไปอยู่ใต้โซนแบตเตอรี่นะครับ อยู่ใต้โซนแบตเตอรี่จะส่วนมาก เราอาจจะมองข้ามในจุดจุดนี้ไป นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับผมนี่ผมล้างให้หมดนะ ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะครับแต่ว่า คุ้มเงิน นะครับ คุ้มเงินแน่นอน นะ <coughs> ส่วนตัวนี้ จะติดหรือไม่ติด มันไม่ได้อยู่ที่ผมครับ ผมล้างทำหน้าที่ผมเสร็จแล้วก็คือจบครับ ลูกค้าจะไปต่อสมมุติว่าถ้าจอเสีย หรือกล้องถ่ายไม่ได้ หรือกล้องมีคราบน้ำ ลูกค้าจะไปต่อไม่ไปต่อนะครับ ก็ แล้วแต่ ลูกค้านะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย อันนี้ นะ ก็จะทยอยใส่ไป เรื่อยๆนะครับ ใส่ผิดใส่ถูกบ้างก็อย่าว่ากันแล้วกัน นะ ยากไหมล้างเครื่องตัวหนึ่งไม่ยากครับ แต่ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่ พอตัวเลย นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการล้างเครื่องเนี่ยหากเราล้างแล้ว ทุกอย่างมันแห้งสนิทนะครับ ที่เหลือก็เป็นแค่การเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอก นะครับ พอเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยอย่างน้อยๆเครื่องเนี่ย มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ลูกค้าก็ อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไปต่อเพิ่มนะครับ แต่ถ้าบางตัวเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะ บางตัวก็โอ้โหขึ้นสนิมมาเลยนะทุกคน บางตัวเนี่ยขึ้นสนิมประเภทว่า รุนแรงเลยนะครับ โอเค เราไปชุดนี้ต่อ นะครับ เราไปชุดนี้ต่อ ท่อนล่างเกือบจะเสร็จ นะครับ เราไปท่อนบนต่อแล้วกัน นะ ตอนตัวนี้อยู่นี่ น็อตตัวนี้อยู่นี่ เอานี่ ผิดแล้วน็อตตัวนี้อยู่นี่ครับทุกคน สัญชาตญาณมันบอกนะ หลายๆคนถามว่าเฮ้ย รู้ได้ไงน็อตตัวไหนอยู่ไหนแกะบ่อยครับ แกะบ่อยพอเห็นความยาวของน็อตนี่ก็ก็จะรู้เลยว่าผิดตัวละอะไรประมาณนี้ โอเค การทำ หรือการซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างบอร์ดการล้างอะไรเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับอย่าบีบเร่งตัวเองนะครับถ้าลูกค้าบอกว่าขอรีบขอด่วนเนี่ยหากเรามองว่า เราทำไปแล้วมัน มันเกิดผลกระทบกับเราเนี่ย ก็ อย่าไปทำมันเลยดีกว่า นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายขึ้นมา เวลาลูกค้ามีปัญหาขึ้นมานะครับผมบอกเลยไม่สนุก นะครับ ในบางกรณีน็อตบางตัวนะครับย้ำนะครับน็อตบางตัวมันขึ้นสนิม นะครับเราก็มีความจำเป็นต้องเอาออกเลยนะครับไม่สามารถ ใส่กลับให้ลูกค้าได้นะครับ เราก็ต้องหาน็อตใหม่ในกรณีหาน็อตใหม่ไม่ได้เราก็ต้อง คุยกับลูกค้า นะครับ วันนี้ผมก็เนี่ยมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ตัวนี้เป็นแปดพัดนะครับ แต่ คาดว่าจอ น่าจะไปเกิดนะครับจอน่าจะไปเกิดนะ ความคาดเดานะทุกคนไม่ใช่ว่า อย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเห็นสภาพหลังจอหลังจากที่เราล้างเนี่ยทุกคน มันเต็มไปด้วยน้ำนะครับพอมันเต็มไปด้วยน้ำเนี่ยแน่นอนครับเรา คาดคะเนได้เลยว่า มันโบเบนะทุกคน ไปเรื่อยๆครับ ผมก็ทำตามภาษาผมนี่แหละครับ อย่างน้อยๆเนี่ยตัวเนี้ยสมมุติว่าถ้าจอเสียเนี่ยนะครับ ชุดจอเสียเนี่ยอย่างน้อยเราก็ เปลี่ยนจอก็จบเลยนะครับ แต่ถ้ามันเสียอย่างอื่นด้วยนะครับเราก็ต้องคุยกับลูกค้าเพราะว่าเครื่องโดนน้ำเนี่ยเราไปการันตีอะไรไม่ได้เลยนะ ไปการันตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยนะทุกคน <coughs> นะครับ ไม่ใช่ว่าพอล้างเครื่องเสร็จปุ๊บเปลี่ยนจอแล้วเราไปรับประกันว่าเครื่องดีร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เอาเถอะครับต่อให้ ล้างทีละพันผมก็ไม่ล้างนะครับทุกคน ก็ไปการันตีไม่ได้ครับเครื่องโดนน้ำเนี่ยมันอาจจะ โดนตอนไหนก็ได้นะทุกคน หมายถึงว่าเสียตอนไหนก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้น็อตตัวเนี้ยใส่ลำบาก เหตุผลเพราะว่ามัน มันไม่ดูด สนิม เออมันไม่ดูดแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราต้องคีบใส่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ โอเค หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เราก็เอาตัวเครื่องที่เราไปตากมานะครับ นี่จอ จอนี่ผมล้างทำความสะอาดหมดไม่เหลือนะครับ หมดไม่เหลือเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกัน แต่ผมมองว่า ยังไงก็ไม่น่าจะไม่ติดนะ ต่อให้เครื่องไม่ช็อตก็น่าจะไม่ติดนะครับ เพราะว่า ตรงจอเนี่ยหนักมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้าติดนะทุกคน โคตรโชคดีเลยทุกคน เดี๋ยวเราลองชาร์จแบตดู นะครับ โอ้โห ตัวนี้ถือว่า ความโชคดีมาเยือนนะทุกคน เออ ถือว่า ความโชคดีมาเยือนนะ แต่มันจะทัดได้หรือเปล่าทุกคน เออนี่เรายังไม่ได้ใส่เพลย์ปุ่มโฮมนะครับ เอาแค่จอเฉยๆนะ ส่วนแพรปุ่มโฮมถ้ามันมีปัญหาหรือมันช็อต เราค่อยบอกลูกค้าว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ ค่อยถอดออก นะครับ บุ้มเข้าไหมทุกคน ไม่เข้านะครับ โอ้เข้าครับ อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเข้านะทุกคนนี่ นี่โอเค <coughs> ตัวนี้ก็ถือว่ารอดนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอชาร์จแบตแป๊บนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาดูกันว่าจอด้านในมีคราบน้ำอย่างที่เราสงสัยหรือเปล่า หรือมันยังเข้าไม่ถึง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากนี้แป๊บเดียว สวัสดีทุกคนหลังจาก iPhone ติดนะครับ ก็แน่นอนอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ครับนี่ครับ นะครับ ตัวนี้ผมก็จะประเมินให้ลูกค้าว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนจอก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ตัวเครื่องมันจะใช้ได้นานอยู่อีกไหมนะ ให้เขาเอาไปเล่นก่อน จนมั่นใจว่าเครื่องมันปกติแล้ว ถึงค่อยมาเปลี่ยนจอ เห็นไหมทุกคน ตามคาดไม่มีผิด เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ